อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สิบหก เคล็ดลับวิธีสร้างบุญกุศล เพิ่มบุญบารมีให้ตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีดวงชะตาที่ดีขึ้น และหลุดพ้นจากวิบากกรรมทั้งหลายนะครับ อันนี้เป็น สิบหก เคล็ดลับที่ผมจะนำมาแบ่งปันกับทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมและรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ ข้อหนึ่งครับ ให้ตื่นเช้าไปทำบุญตักบาตรตอนเช้าก่อนไปทำงาน เพื่อช่วยให้จิตใจสงบสุข และรู้จักการให้มากกว่าการรับ แล้วชีวิตของคุณเนี่ยก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอก เอ๊ะ ฉันมีเงินน้อย ฉันจะทำบุญได้ยังไงนะครับ ก็มีน้อยทำน้อย มีมากก็ทำมากตามศรัทธานะครับ คืออันนี้ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเยอะหรือต้องน้อยนะครับ แต่ว่า อย่างน้อยเนี่ยวันพระใหญ่หรือว่าวันพระ ขอให้ทำอย่างน้อยวันพระละครั้งก็ยังดีนะครับ ข้อสอง ให้หมั่นถวายน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว หรืออาหารคาวหวาน หรือจะเป็นพวงมาลัย ดอกไม้ ธูปเทียน ให้กับพระพุทธรูปที่บ้าน พระพุทธรูปประจำบ้าน เป็นสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้าน ดังนั้นเราจึงควร หาอะไรไปถวายท่านบ้างนะครับ แล้วก็ท่านเป็นจุดศูนย์รวมของพลังงานสะอาด ดังนั้นเนี่ยคนที่หมั่นไหว้พระทำบุญหรือว่าถวายน้ำเปล่า หรือว่าสวดมนต์กับพระพุทธรูปที่บ้านเนี่ยมักจะหาเงินได้คล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ ข้อสาม หมั่นทำบุญฝึกสมาธิโดยการสวดมนต์อย่างน้อยวันละหนึ่งบท ให้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าช่วยขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น อาจเป็นบทสวดมนต์ง่ายๆอย่างการแผ่เมตตาหรืออิติปิโส แต่ถ้าใครพอจะมีเวลาบ้างเนี่ยก็ลองสวดคาถาชินบัญชรดูนะครับ หรือคาถาพระปริตร อะไรก็ได้นะครับ หรือคาถาธรรมจักร ถ้าใครพอมีเวลาเนี่ยผมแนะนำให้ลองสวดธรรมจักรนะครับ เพราะว่าเป็นอีกคาถาหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยพ้นจากภัยมาแล้วนะครับ คือถ้ามีเคราะห์กรรมหนักเนี่ยก็ให้สวดธรรมจักร แต่บางคนก็ดูดวงชะตาไม่เป็นนะครับ ก็แนะนำให้สวดธรรมจักรเนี่ยถ้าอย่างน้อยสวดเดือนละครั้งนะครับ หาเวลาว่างลองมาสวดดูจะดีมากๆเลยนะครับ ข้อที่สี่ครับ หมั่นนั่งสมาธิอย่างน้อยห้านาที เพียงแบ่งเวลานะครับ เพียงวันละห้านาทีพอ จะเช้าหรือจะเย็นก็ได้หมดเลยนะครับ เอาที่คุณสะดวก เอาที่คุณสบายใจ ลองหยุดการเล่นโซเชียลลงสักห้านาทีครับ เอามาเป็นเวลาในการนั่งสมาธิ มาอยู่กับตัวเอง มาคุยกับตัวเอง มาถามตัวเราเองว่าจริงๆแล้วจิตใจเราเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ แล้วใจคุณจะมีความสุข บางทีคุณอาจจะคิดอะไรดีๆออกก็เป็นได้นะครับ ข้อที่ห้า หมั่นถือศีลข้อห้า ข้อแรกก็คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อที่สองก็คือการงดเว้นจากการลักขโมย การยักยอกทรัพย์ การหาทรัพย์มาโดยวิธีที่ไม่สุจริต ข้อสาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ งดเว้นจากการพูดเท็จ การพูดคำหยาบ การพูดเพ้อเจ้อ การพูดส่อเสียด การพูดด่าทอคนอื่น หรืออะไรก็ตามที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์สักเท่าไหร่ ยกเว้นแต่ว่าเราจะต้องทำงานออกแนวที่แบบ entertain คน อันนี้ก็คืออาจจะยากสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ ทำตามสมควรก็แล้วกันนะครับ และข้อสุดท้ายครับ งดเว้นจากการดื่มสุรานะครับ ก็คืออันเนี้ยให้งดเว้นแบบบางคนน่ะ ดื่มสุราเพื่อเข้าสังคม หรือว่าดื่มสุราเพื่อ อ่า เขาเรียกว่าให้เข้ากับผู้ใหญ่ได้ อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ถ้าจงใจดื่มสุราให้แบบดื่มหนักๆแข่งกันดื่ม ไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่แล้วนะครับ ข้อหก ให้หมั่นพูดคุย หรือหมั่นสั่งสอนธรรมะ หรือหมั่นแลกเปลี่ยนความรู้ เรียนรู้เรื่องธรรมะบ้างนะครับ จะช่วยให้จิตใจเราเนี่ยผ่อนคลายมากกว่าเดิม จะช่วยให้จิตใจของเราดีขึ้น จะช่วยให้จิตใจของเราเนี่ยสงบขึ้นนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่มีเวลานะครับ ก็อาจจะฟังธรรมะบ้างนะครับ อาจจะเป็นบทสั้นบทยาวก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เอาแบบที่เราพอไหว เอาแบบที่เราฟังแล้วไม่อึดอัดก็พอ ข้อเจ็ดนะครับ ให้หมั่นทำบุญกับพระสงฆ์ ที่พบระหว่างการเดินทาง เช่น หากเจอพระสงฆ์รออยู่ที่รถป้ายรถหรือว่าที่ไหนก็ตามแต่นะครับ ก็ถ้าเราพอมีทุนทรัพย์เนี่ยก็ไปทำบุญกับท่านก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจไม่มีเวลาไปที่วัดนะครับ ถ้าพบเจอพระสงฆ์ยืนอยู่ใน ระหว่างทางเนี่ยก็ทำบุญกับท่านได้นะครับ อาจจะถวายเงินไป ไม่ว่าจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ทุนทรัพย์ของแต่ละบุคคลนะครับ หรือว่าให้อะไรท่านไปก็ถือว่าดีด้วยนะครับ ตรงจุดนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาในด้านความมีโชค โชคลาภหรือว่าการได้อะไรมาแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าการทำบุญแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยจะทำให้เรามีโชคลาภ จะทำให้เราเจอกับโอกาสดีๆแบบไม่ทันตั้งตัว จะทำให้เราเจอโอกาสดีๆแบบที่เราคาดไม่ถึง จะทำให้เราเจอโอกาสดีๆแบบที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนนั่นเองนะครับ ข้อที่แปด ให้ดูแลคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย หรือบางคน ใครก็ตามแต่ที่เลี้ยงคุณมาครับ ที่อยู่ในบ้านของคุณเนี่ยทำให้ท่านมีความสุขนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คือพระประจำบ้าน บางคนอาจจะบอกว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณน้าเลี้ยงหนูมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หมั่นดูแลเขาเท่าที่เราว่างนะครับ พยายามอย่าทำให้ท่านเดือดเนื้อร้อนใจหรือเป็นทุกข์ใจเป็นอันขาดนะครับ หรือถ้ามีโอกาสทำความดีก็ควรหมั่นทำนะครับ อาจจะพาท่านไปไหว้พระทำบุญ พาท่านไปในที่ที่ท่านอยากไป ไปเที่ยวไหน หรือว่าท่านอยากกินอะไรก็ลองซื้อมาฝากท่านดูนะครับ ก็ถือว่าได้บุญมากเหมือนกัน แล้วก็เป็นการเสริมชะตาเราให้ดีได้เหมือนกันนะครับ ข้อเก้านะครับให้ทดลองกินเจดูบ้างนะครับก็คืออาจจะ ใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะกินได้ไม่ครบสิบวันหรอกตามเทศกาลนะครับลองกินให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะกินได้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะกินได้วันสองวันหรือบางคนอาจจะได้มื้อสองมื้อนะครับแล้วแต่คนนะครับนิสัยคนเราไม่เหมือนกันนะครับคงไม่มีใครว่าใครได้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ลอง ฝึกกินเจดูนะครับลองไม่เบียดเบียนสัตว์ดูบ้างนะครับก็ช่วยให้ได้ผลบุญแล้วก็ช่วยให้สุขภาพร่างกายระบบขับถ่ายดีขึ้นนะครับเพราะว่า คนใกล้ตัวผมที่กินเจเนี่ยเขาก็บอกว่าระบบขับถ่ายแล้วก็สุขภาพร่างกายอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับ ข้อสิบ หากใครเดือดร้อนแล้วเราพอที่จะช่วยได้ก็ให้ช่วยเหลือด้วยความตั้งใจและเต็มใจและเราเองจะต้องไม่เดือดร้อนนะครับไม่ใช่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดถ้าเราทำความดีแบบนี้วันหนึ่งเราจะเป็นคนที่ ชั่วไปเองพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าเราทำดีแล้วแบบมันท้อไงสังคมมันแย่เพราะคนดีมันท้อแท้แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเป็นคนชั่วนะครับพยายามทำดีอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเป็นอันขาด ทำตามกำลังและความสามารถของเราที่เราพอจะทำได้และที่สำคัญคือเราต้องไม่ลำบากนะครับเพราะบางคนทำดีแล้วลำบากใครมันจะอยากเป็นคนดีจริงไหม อ่า ข้อสิบเอ็ดนะครับมันให้คำปรึกษาให้คำแนะนำดีๆกับเพื่อนหรือกับใครก็ตามแต่ที่มีความทุกข์และเดินเข้ามาขอคำแนะนำหรือว่ามาปรึกษาเรานะครับ ก็คือบางทีเนี่ยเราจะมีเพื่อนบางคนนะครับชอบมีปัญหาบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องหัวใจนะครับคือบางทีเนี่ยเราก็ให้คำปรึกษาไปแบบพอดีพอดีนะครับ บางคนเนี่ยอันนี้เป็นเคล็ดลับนิดนึงนะ คือเวลาเขาทะเลาะกับแฟนอ่ะอย่าไปยุให้เขาเลิกกันหรืออย่าไปว่าแฟนอะไรเขานะครับเพราะว่าเขาจะพูดอะไรให้เขาพูดให้เราฟังให้จบเลยฟังให้จบเลยแล้วก็บอกให้เขาใจเย็นๆก็พอนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณไปช่วยด่าแล้วเขาคืนดีกันเนี่ยเราหมาเลยนะถ้าแบบนี้เคยเจอกันนะครับว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเขามาด่าแฟนที่ทะเลาะกันให้ฟังเงี้ยแล้วพอเราไปใส่ไฟด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหเขาคืนดีกันเราหมานะครับคือแค่แค่ฟังไว้ก็พอแล้วก็บอกให้เขาใจเย็นคือเดี๋ยวเขาก็คืนดีกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ข้อที่สิบสองก็คือ ให้ ช่วยเหลือคนที่บางครั้งเนี่ยยื่นของมาขายให้เราครับคือบางทีเนี่ย เราจะเจอคนจรตามทางนะครับที่เอาของมาขายหาบเล่หรือว่าแผงลอยที่ยื่นของมาขายให้เราเนี่ยถ้าเราไม่เดือดร้อนเกินไป ถ้าเราไม่เดือดร้อนนะครับต้องใช้คำว่าถ้าเราไม่เดือดร้อนหรือพอมีเงินก็ลองช่วยเขาซื้อดูนะครับตรงจุดนี้เนี่ยจะทำให้ การเงินของเราคล่องขึ้นทำให้เรามีโชคลาภทำให้เราทำอะไรได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับข้อที่สิบสาม ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงในบ้านหรือว่าเลี้ยงสัตว์หรือว่าสัตว์จรมันผ่านมาที่บ้านนะครับก็ให้ดูแลมันบ้างนะครับตรงจุดนี้เนี่ยจะช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของลูกน้องบริวารหากตอนนี้คุณยังไม่มีลูกน้องบริวารในอนาคตภายภาคหน้าคุณก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็มีลูกน้องบริวารนะครับก็ให้ดูแลสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ที่จรมาให้ดีนะครับยกเว้นสัตว์ดุร้ายนะครับสัตว์ดุร้ายนี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับข้อสิบสี่นะครับ จานชามเนี่ยถ้ากินเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรล้างขึ้นมานะครับไม่ควรเอา จานชามไปวางสุมๆกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะทำให้ พลังงานไม่สะอาดเนี่ยมารวมกันในบ้านนะครับส่งอย่างแรกคือเรื่องกลิ่นแน่นอนครับกลิ่นมันจะส่งฟุ้งไปทั่วบ้านก็บางคนก็อาจจะไม่ชอบกินอาหารแบบที่มันรวมๆกันมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยสะอาดด้วยนะครับ ข้อที่สิบห้านะครับพยายามให้อภัยคนเท่าที่จะให้ได้นะครับฝึกให้อภัยคนฝึกปล่อยวางฝึกทำใจให้สบายๆบ้างนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเขาทำผิดจริงนะ แต่ว่าแบบไม่ใช่ว่าจงใจผิดกับเรานะไม่ใช่จงใจจะแกล้งจะทำลายชีวิตเราอ่าถ้าแบบนี้อีกกรณีหนึ่งครับถ้าเขาทำผิดจริงๆแล้วมันไม่เดือดร้อนและไม่หนักหนาสาหัสเกินไปก็ฝึกให้อภัยใจเราก็จะเป็นสุขนะครับสุดท้ายครับข้อที่สิบหกครับสิ่งที่เราไม่ได้ใช้นานๆแล้วหรือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับเรามันนำไปให้คนอื่นบ้างนะครับมันนำไปให้คนที่ด้อยโอกาสกว่าเรานะครับแล้วตรงจุดนี้จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าแล้วก็ในอนาคตเนี่ยใครๆก็จะเอาของกำนัลของชำร่วยของที่คุณต้องการมาให้คุณแน่นอน